อาจารย์ยิ่งศักดิ์เคลียร์ข่าวลือป่วยหนักเดินหน้าร่วมงานช่องดัง ออกมาเปิดใจอีกครั้งสำหรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์หลังยุติบทบาทพิธีกรรายการดัง งานนี้ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่มีข่าวลือว่าป่วยหนัก ล่าสุดทางด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าป่วยที่ไหน ข่าวลือก็คือข่าวลือ ใครลือเจตนาคืออะไร โดยบอกว่าแข็งแรงไม่ได้พิกลพิการ ไม่ได้ใกล้ตาย พอมีข่าวแบบนี้ออกมา ญาติพี่น้องต่างประเทศโทรมา นึกว่าพิการเป็นมะเร็งปากเบี้ยวเดินไม่ได้เป็นกันใหญ่ เรียนทุกท่านที่ห่วงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ โดยบอกว่าตอนนี้สุขภาพยังคงโอเคอยู่ ที่เห็นเดินไปเดินมากับทางช่อง เผื่อทำอย่างอื่นเพิ่ม เผื่อผู้ใหญ่เมตตา เผื่อมาของานทำ ซึ่งตอนนี้มีรายการยิ่งสุขสโมสรทุกวันศุกร์ และมือโปรโชว์ปรุงวันเสาร์ เอาเป็นว่ายืนยันชัดเจนว่าสุขภาพนั้นยังคงแข็งแรง หลังจากนี้จะมีรายการเพิ่มทางวิกหมอชิดหรือไม่คงจะต้องติดตาม